สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอเกมเมอร์ที่ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ในปี 2025 กันนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ ASUS VG249Q3R นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็มีน็อต 2 ตัวนะครับสำหรับใส่ขาจับจอ แล้วก็แผ่นปิดฝาด้านหลังนะครับ ต่อไปตัวนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์เหมือนตัวของซีรีส์ TUF นะครับ เป็นสายไฟ แล้วก็มีช่องเสียบสาย AC ต่อเข้ากับเสียบไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 45 วัตต์ครับ ก็ถือว่างานทำออกมาได้ดูดีครับ มีสาย HDMI 1 สายมาให้นะครับ ก็ความยาวได้ประมาณเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็สาย DisplayPort อีก 1 สายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฐานจอนะครับ ก็จะเป็นวัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยพลาสติกนะครับ ลวดลายออกแนวอวกาศ gaming หน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรอะ สาย อะไร อ๋อ สายไฟ อันนี้จะเป็นสายไฟ AC นะครับ เอาไว้ต่อกับอะแดปเตอร์ แล้วก็เสียบเข้าไฟบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นขาจอนะครับ เอาไปต่อเข้ากับฐาน แล้วก็ถึงจะต่อเข้าจออีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขา ตัวนี้ไปต่อกับฐานก่อนนะครับ ทำให้ดูว่าทำยังไงนะ วิธีทำนะครับ เราก็เอาขาด้านที่เป็นร่องตรงนี้นะครับ ใส่รูให้ตรงกับตัวฐานนะครับ จะเข้าล็อกประมาณนี้กรึ๊บ ครับ ถ้าเราไปลอง <coughs> ดูอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตขันมือได้เลยนะครับ เอาแค่แน่นๆพอตึงมือนะครับ ค่อยขันไปให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ เช็คดูอีกทีว่าตัวขาจอกับฐานจอเนี่ยมันล็อกด้วยกันแน่นไหมครับ ถ้ามันแน่นแล้วนะครับ เราก็พับตัวขันลงไปนะครับ แล้วก็วิธีประกอบขาจอกับฐานจอเนี่ยเข้ากับจอด้านหลังเนี่ย เราก็จะเป็นการใส่เข้าไปตรงๆ แล้วก็ดึงลงมานะครับ ก็จะล็อกเข้าล็อก ด้าน หลังจอตรงนี้นะครับ จะมี รูน็อต2รูนะครับ ก็เราสามารถเอาน็อต2ตัวที่เราได้มาพร้อมกับคู่มือเนี่ย เอาใส่เข้าไป ตรงนี้ได้เลยนะครับ 2 รู ในส่วนการขันนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปให้ตรงร่องแล้วก็ ตรวจสอบให้ดีว่าแน่น ก่อนหยิบจอขึ้นมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนใช้งานจะเกิดปัญหาจอสั่นจอคลอนนะครับ แล้วก็ ไม่มั่นคง หรืออาจจะหลุดทำให้จอเสียหายได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ รองรับการติดขาจับจอแบบ VESA Mount ที่ 75 มิล คูณ 75 มิลนะครับ ก็สามารถใส่ขาจับจอได้ช่วยให้เราใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ย มันปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ สูงต่ำก็ไม่ได้ ปรับได้แค่ก้มเงยนะ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็จะมีสายไฟ AC นะครับ มีห้องเสียบหูฟัง DisplayPort 1 พอร์ต แล้วก็ HDMI 2 พอร์ตครับ ขาเดิมของจอตัวนี้นะครับ ปรับเงยได้ 22 องศา ก้มลงได้ประมาณ 5 องศา ใครจะใช้งานจริงๆ ผมแนะนำให้ซื้อขาจับจอใช้ น่าจะสะดวกกว่ามากๆนะครับ รองรับ VESA Mount ที่ 75 มิลครับ สำหรับปุ่ม Control ด้านหลังนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นจอยสติ๊กปุ่มเดียวนะครับ ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ ตัวงานออกมาดีนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาไม่มีอาการหลอนแต่อย่างใดนะครับ งานประกอบสัมผัสก็ดีมากๆครับ เราไปดูในส่วนของ Setting กันบ้างนะครับ ตัว Variable OD เนี่ยก็ สามารถปรับได้นะครับ ถ้าใครเล่นเกมก็ปรับไประดับ 5 เลยนะครับ จะช่วยให้ลด motion blur ลด ghosting นะครับ แต่ถ้าใครดูหนังฟังเพลง ทั่วไปก็ปิดไปก็ได้นะครับ ต่อไปก็ในส่วนของ Game Plus นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ จะเป็น FPS counter จะบอก FPS ของเราที่ใช้งานอยู่นะครับ บนมุมขวาของจอนะครับ จะเป็นแบบกราฟ หรือว่าจะเป็นแบบตัวเลขก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเกม Visual โหมดภาพนะครับ ก็ จะมีภาพทั้งหมดอยู่ประมาณกี่โหมดอะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 โหมดนะครับ ก็จะเป็น ทิวทัศน์ นะครับ โหมดแข่งขัน โหมดภาพยนตร์ โหมดเกม RGB โหมดเกม FPS โหมด sRGB โหมด POBA แล้วก็โหมดที่เรา setting เองนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่คนเลือกใช้เลยครับ หรือว่าเราจะไปปรับเองก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Shadow Boost ใน Shadow Boost จะช่วยทำให้ภาพที่อยู่ในพื้นที่สีดำนะมีความออกเทาๆ มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตัวภาพก็ปรับได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของความสว่าง Contrast Vivid Pixel ASCR อัตราส่วน แล้วก็ตัวช่วยกรองแสงสีฟ้าก็ทำได้ครับ ส่วนสีก็ปรับได้นะครับ ว่าจะใช้โหมดไหน แต่ว่าก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ แล้วก็ตัว Output ก็เลือกได้เป็น Auto หรือว่าเราจะล็อก Output ไว้นะครับ แล้วก็ภาษาเนี่ยก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษใครสะดวกแบบไหนก็ใช้ได้เลยครับ เสียงก็มีควบคุมได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แสดงสถานะ power ก็ได้นะครับ ตัว power lock จะใช้โหมด save พลังงานก็ได้ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้กินไฟก็ไม่ต้องไปตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของการปรับค่า OSD สามารถจะปรับจอเมนูตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอาให้มันอยู่ตรงไหนของจอนะครับ แล้วก็ความโปร่งใสเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจอที่ มีความ คุ้มค่าไม่ใช่สิเรียกได้ว่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจอที่ สร้างมาตรฐานใหม่ครับให้กับจอ เริ่มต้น 24 นิ้วนะครับก็จะมาตรฐานตัวนี้ก็จะเป็น 180 เฮิร์ตซ์ละ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ใช้กันที่ 60 เฮิร์ตซ์ 75 เฮิร์ตซ์ 100 เฮิร์ตซ์ 120 เฮิร์ตซ์ 144 เฮิร์ตซ์ 165 เฮิร์ตซ์ตอนนี้มาตรฐานอยู่ที่ 180 เฮิร์ตซ์นะครับเป็น พื้นฐานมาตรฐาน standard ที่เราควรจะได้ถ้าเราจ่ายซื้อจอ 24 นิ้วราคาประมาณ 3,000 ต้นๆ ถึงปลายๆนะครับก็จะ range อยู่ราคาประมาณนี้ก็ควรจะได้สเปคเป็นจอ IPS 180 เฮิร์ตซ์แล้วนะครับสำหรับ มาตรฐานใหม่ของ Gaming Monitor แล้วบอกเลยว่า 180 เฮิร์ตซ์กับ 240 เฮิร์ตซ์เนี่ยส่วนตัวผมแยกแทบจะไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น 360 เฮิร์ตซ์ 540 เฮิร์ตซ์เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างแบบชัดเจนสามารถแยกออกได้ด้วยตานะครับ แล้วก็ ตัว 180 เฮิร์ตซ์ถือว่าเป็นสเปคที่ดีมากๆนะครับสำหรับการเล่นเกมประเภท FPS หรือว่าเกมที่ movement ไวๆครับภาพที่ได้ออกมามันจะค่อนข้าง smooth แล้วก็มีความต่อเนื่องกันนะครับทำให้เราได้อรรถรสในการเล่นเกมมากขึ้นครับ ถ้าให้ผมติจอตัวนี้นะถ้าจะต้องติจริงๆผมติในเรื่องของ ตัวขาที่หนึ่งมันปรับได้น้อยครับ แล้วก็ ถ้าใคร แต่ว่าถ้าใครใช้ขาจับจออยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ยเขาใช้ขาจับจออยู่แล้วนะก็แทบจะไม่มีปัญหาเลยครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอยากจะไปจัดก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ Affiliate ใต้คลิปนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งใครสั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปผมก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ อย่าลืม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆ คลิปที่แล้วมีคนบอกว่ารีวิวนะครับ ผมกดติดตามแล้วผมดีใจมากเลยครับ ที่แบบ อย่างน้อย สิ่งที่เราทำก็ยังมีคนดูนะ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิวสินค้าอะไรก็ลองพิมพ์ไว้นะครับ เผื่อถ้าผมมีโอกาสผมจะพยายามหา มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย